คนที่ทิ้งคุณไปเขาจะกลับมาหาคุณไหม เรามาถามพลังงานไพ่กันนะทุกคนเป็นดวงแรนดอมนะเป็นดวงโดยรวมนะคนที่ทิ้งกัน เขาจะกลับมาไหม คนที่หันหลังให้คุณไปเขาจะกลับมาไหมเป็นดวงแรนดอมนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมนะ คนที่หันหลังให้คุณไปเขาจะกลับมาอีกไหม เป็นดวงโดยรวมนะ เป็นคำถามยอดฮิตนะทุกคน เป็นคำถามยอดฮิต ที่เวลาดูดวงจริงๆจะต้องมีคำถามนี้ เป็นประจำ เขาที่ทิ้งคุณไปเขาจะกลับมาไหม เป็นดวงโดยรวมนะ ห้าใบนะ เขาจะมาไหมคนที่หันหลังให้คุณไป เขาจะมาไหม เป็นดวงแรนดอมนะทุกคน คุณสองคนที่ผ่านมามีความรักอย่างสมบูรณ์ คุณสองคนที่ผ่านมา มีความรักอย่างมีความสุข ยังมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันสองถ้วยกรกฎพิจิกมีน คุณสองคนมีความรักอย่างมากมายท่วมท้นใต้สำรับ Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะหรือบางทีคุณสองคนต้องมีการปรับตัวเข้าหากันนะ The Temperance เวลานี้ คุณ คิดถึงเขาหนักมากนะ คุณคิดถึงเขาหนักมากๆคนคนนี้เขา ที่เดินจากคุณไปหันหลังให้คุณไป เวลานี้คุณคิดถึงเขาหนักมากๆนะ Wheel of Fortune กองร้อยโชคชะตา นำพาคุณสองคนต้องกลับมาเจอกันอย่างแน่นอนนะ Wheel of Fortune กองร้อยโชคชะตา คุณต้องได้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม คุณได้บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้รับรู้เรื่องที่ท่านได้ขอไว้ เขาเจ็บปวดเขาเสียใจ คนที่ทิ้งคุณไปเขาเจ็บปวดเขาเสียใจเขาผิดหวัง เขาคิดมาก เขาคิดถึงคุณคิดถึงความหลังของคุณ เขาจะกลับมาหาคุณนะ เขาคิดถึงความรักอันเก่าหวานชื่นของคุณสองคนนะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณนะ The Magician เขาจะมีการเดินทางกลับมาอย่างแน่นอนนะเขาจะกลับมาคุณนะทุกคน คนคนนี้คนที่ทิ้งคุณไปคนที่หันหลังให้คุณไป เขาอยากจะกลับมามีความรักกับคุณใหม่ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณอย่างมีความสุขนะเขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเขาไม่เคยลืมคุณนะคนคนนี้ เขารักคุณเขาจะกลับมาคุณอย่างแน่นอน